สวัสดีครับพบกับผมพาโตะนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Game Splatoon นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่น Ranking Battle กันนะครับ รู้สึกเป็นโหมด เอ่อ Splatzone นะ วันนี้ผมจะมา เรื่องอะไร Twin สร้างห้อง โอเค รู้สึกว่ามีคนในคนในกลุ่ม Splatoon Thailand Community มาเล่นด้วย โอเค โอเค มาทุกที วันนี้ผมก็ไม่ได้โทรคุยไม่ได้อะไรด้วยนะ ก็ เล่นตามสัญชาตญาณ โอเค Splatzone นะ ไม่ตายฮะ ผมเล่นสาย สนับสนุน เอ้าโดนด้วย โอ้ย เจอเก็บแน่นอน ยิงโคตรไกลเลย นี่อุตส่าห์อยู่อีกฝั่งนะเนี่ย มีผมใส่ชุดกันตรวจจับนะเนี่ย เนียนได้เยอะ อืมเต็มหน้า โอ้โดนอยู่แล้วเนี่ย แต่เราว่าเราเราหลบดีนะ โอ้ แม่นจริงอะไรจริง พี่สายยังไม่ทันออกเลยตายก่อน โอ้ยกลางกำแพงช้าไป ฝั่งผมโดน shooter เอ้ยไม่ใช่ Charger กดดันนะ Charger อีกฝั่งเล่นเก่งมาก คือกดดันได้ดีมากเลยอะ โอ้ย มี Charger กดดันแล้วก็มีไดนาโมอีกคนหนึ่ง ลำบากแล้วเจอทีมเนี้ย ทีมที่สุดท้าย โอ้โหยิงข้ามฝั่งได้ไกลมาก รอบนี้ เอ็ม วี พี ยกให้ Charger อีกฝั่งเนี่ย หืม มีรถเหรอ แปลก ที่ผมตาฝาดเปล่าแรงไม่ลดเหรอ บัสเตอร์อันนี้เอาไว้หลอยระยะไกลโดยเฉพาะ แต่ คนเล่นต้องต้องแม่นพอสมควรเลย เพราะมันนี่มันไอรัศมีการการระเบิดมันมันต่ำ แม่นจริงวะ เปิดมาแบบ เก็บเราได้แล้วอ่ะ เฮ้ย เอาอีกแล้ว โดนกำแพงฆ่าตายได้ไงวะ กำแพงปกติโดนมันต้องกระเด้งกลับอะแต่นี่ผมโดนกำแพงแล้วผมตาย ถ้าว่ามันแหลก หืม โอ้ผมไม่โดนยิงนะแก แหลกว่ะ อุ้ย จริงรอบนี้ เฮ้ยไม่โอเค เต็มหน้าแต่ไม่ตาย หมดเวลาพอดี โอ้ โชว์ฟอร์มไปที่หนึ่งนะฮะ ไม่ได้จริงด้วย โอเคเงินกับ อี พี ได้อยู่ แต่ว่าแรงไม่ขึ้นนะฮะ อยากให้แรงขึ้นต้องไปจอยมั่ว อย่างนั้นสินะ ผมยังไม่ไม่ S บอกสักทีเพราะว่าแบบเนี่ยแหละพอ S ปุ๊บขึ้นขึ้นลงลง S แล้วแพ้ไอ้แพ้รัวๆต่อเนื่องกัน A บวก แล้วกลับขึ้นมา S ใหม่แล้วก็ลงใหม่ขึ้นใหม่ลงใหม่อย่างนี้ตลอดเลย ถ้าอย่างนี้ไม่ซีเรียสแพ้ก็ ชิวๆก็สนุกสนุกไปก็ได้เงิน แล้วหมดก็จะเป็นแบบหมดเหมือนแรงกิ้งด้วย ผมว่าดีนะทำให้คนเล่นที่แบบแพ้บ่อยๆไม่เครียดด้วย แต่แพ้ก่อนหน้านี้มันมันอันนี้นะ แต่นี่ใช้บาซูก้าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ อืม แต่อย่างด่านนี้ผมว่าปืนเนี่ยไม่เหมาะกับด่านนี้เท่าไหร่ โอ้ สองนัดตายเหมือนกันแต่มันไวกว่า โอเคโอเค ไอตัวชีเกอร์น่ะ ไว้ มันไว้ใช้แบบนี้ได้นะ อืมแรงจริงอะไรจริง ชีเกอร์เราสามารถใช้ตรวจคนได้ นี่อยู่ข้างบนคนหนึ่งเห็นละแต่เปลืองสีโคตรเลย เอ้าโดนคนหนึ่งเลย หลังหลังหลัง เออ แค่นั้นนะฮะทั้งสองแต้ม ตรงนี้ อืม โอ้โห ยิงไปทะลุกำแพงนะ โอ้โห ชันมาเลย ถ้าผมรู้สึกว่าบาซูก้าแบบนี้แบบยิงอะติดติดเยอะมาก อืม บัสเตอร์ระยะไกลจะเจอประชิดทีก็ง่อยนะ กลางกำแพงมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ โอ้ยแพ้เลย อืม ยิงไม่ทะลุกำแพงเลย โคตรดีอ่ะ กำแพง